ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระอินทร์โมรา เทพพระจันทร์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเหนื่อยบริหารจัดการทั้งในเรื่องของงาน และในเรื่องของบริวารการดูแลคนต้องใช้ปัญญาไหวพริบพลิกแพลงในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบเหตุการณ์ด่วนปุ๊บคุณก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วก็จะมีเหตุการณ์แบบที่คุณไม่คาดเนี่ยเข้ามาตลอดเวลา โดยรวมเนี่ยคุณคนที่ใจดีปกป้องคุ้มครองบริวารเป็นอย่างดี ประหนึ่งว่าคุณเนี่ยเป็นแม่ที่คอยดูแลบริวารต้อง คุมทุกอย่างภายในบ้านนะภาพรวมทั้งหมดนะอยู่ในหลักเกณฑ์ส่วนตัวคุณเองต้องตั้งมั่นตั้งหลักในสิ่งที่มันมีหลักเกณฑ์ที่มันถูกต้องแหละมีทั้งพระเดชและพระคุณในช่วงนี้จะมีปัญหาที่มันยุ่งยากเข้ามาตลอดเวลาให้คุณได้แก้ไขตลอดเรื่องของทางด้านการเงินเนี่ยต้องระวังในส่วนของการโดนโกงมายืมเงินในช่วงนี้ยังไงไม่ได้คืนจะโดนหักหลังโดนหลอกลวงโลกออนไลน์นะด้านการเงินคู่สัญญาต้องดูดีๆสับเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนข้อตกลงบางอย่างได้ตลอดเวลามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรซ่อนเร้นที่คุณจะต้องควักเงินจ่ายออกยังไงคุณก็ดูแลควบคุมดีๆเรื่องโชคลาภมาดูไพ่กันเลยค่ะพระแม่คงคาพระเกศมงคลนางสีดาเรื่องราบรอยยังคงนิ่งๆทรงๆมีหรือไม่มีนั้นขึ้นอยู่กับบุญเก่านะที่คุณสั่งสมมานะมันมีหรือไม่เสริมบุญด้วยการปล่อยปลากรวดน้ำสร้างบุญกุศลเพิ่มเติมเพิ่มการเข้าไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพญานาคนะคุณเคารพนับถือใกล้บ้านใกล้แม่น้ำใกล้ทะเลเลขที่เด่นคือสอง สองและสามค่ะเรื่องความรักมาดูไพ่กันเลยค่ะพญาภารีจับปูทศกัณฐ์พระแม่อุมาเทพพระเสาร์นะคะปกติคนราศีเมษจะมีความเป็นผู้นำสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นผู้นำควบคุม control ทุกอย่างให้ไปเสร็จด้วยเงื่อนไขที่คุณตั้งไว้คุณเป็นคน control คุมทุกอย่างก็นั่งเครียดเลยกลุ้มใจบางครั้งเนี่ยคุณก็จะใจดีก็จะใจดี นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะแปลงร่างเป็นนางฟ้าหรือนางมารร้ายขึ้นอยู่กับผิดเงื่อนไขที่คุณได้ตั้งไว้หรือไม่หมั่นละครับมีช่วงนี้ก็ใช้ปางฟ้าแปลงร่างมามาร่วมกันทำบุญทำกุศลด้วยกันชวนเป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระลักษมี กามเทพเทพบุตรยุติธรรมพระเพลิงนะคะโดยรวมจะไม่ได้มีอะไรที่ เป็นเรื่องใหญ่มาก ระวังนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถสองข้าง เช่นไฟท้าย ไฟหน้า ไฟหลังทั้งสองฝั่งเนี่ย ต้องดูแลดีๆว่าระบบไฟท้ายของคุณมีปัญหาหรือไม่ เพราะหากว่ามีปัญหาแล้วระหว่างที่คุณเดินทางเนี่ยสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ และคุณจะต้องเสียเงิน บางท่านเนี่ยก็จะมีอาการภูมิแพ้อากาศอยู่แล้ว ข้างนอกร้อนอยู่ข้างในเย็นเนี่ยสลับไปมา มันก็จะทำให้อาการภูมิแพ้ของคุณกำเริบได้นะ กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำ อย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องกันนะคะ คุ้มครองคนดี